สวัสดีค่ะ มาพบกันกับช่องข่าวดังหวยเด็ด ถูกมา เจ็ดสิบหก งวดติด ถูกมาแล้ว เจ็ดสิบหก งวดติด สองผัวเมียตั้งโต๊ะบวงสรวงเกาะคำชะโนด เฮลั่น เลขขันน้ำมนต์ ได้ลุ้นต่องวดที่ เจ็ดสิบเจ็ด สิบ มกราคม หกห้า ผู้สื่อข่าวรายงานจากวังนาคิน เกาะคำชะโนด ดินแดนพญานาคราช พ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมา บ้านโนนเมือง หมู่ สิบเอ็ด ตำบลบ้านม่วง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีว่า ถึงแม้สถานการณ์การแพร่ของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทั้งสายพันธุ์โอมิครอน และเดลต้า ยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเพิ่มจำนวนผู้ป่วยขึ้นตลอดทุกวัน เกือบทุกจังหวัด จังหวัดอุดรก็เพิ่ม แต่นักท่องเที่ยวยังไม่กลัวการแพร่เชื้อ ยังเดินทางมากราบไหว้เพื่อขอพรโชคลาภจากพ่อปู่แม่ย่าไม่ขาดสาย วันหยุดมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาประมาณ สองพัน ถึง สามพัน คน วันราชการวันละประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คน สำหรับที่ลานบวงสรวงหน้าเกาะคำชะโนด คือจุดตั้งโต๊ะบวงสรวงที่นักท่องเที่ยวที่มีความเชื่อความศรัทธาเมื่อบนกับพ่อปู่แม่ย่าแล้วสำเร็จก็กลับมาแก้บน มีโต๊ะหนึ่งน่าสนใจมากสำหรับคนที่ชอบเสี่ยง ได้มาตั้งโต๊ะเพื่อบวงสรวงขอโชคลาภขอพรต่อพ่อปู่แม่ย่า โต๊ะบวงสรวงของสองสามีภรรยาเดินทางมาจากจังหวัดร้อยเอ็ด พ่อจ้ำคำชะโนดเป็นผู้พานำทำพิธีบวงสรวงอยู่ประมาณ สี่สิบห้า นาทีก็แล้วเสร็จ คนชอบตัวเลขไม่พลาด ต้องส่องให้ได้คือขันน้ำมนต์ของโต๊ะผู้โชคดีที่ถูกหวยมาแล้ว เจ็ดสิบหก งวดติดๆ งวดนี้ของวดที่ เจ็ดสิบเจ็ด น้ำตาเทียนในขันน้ำมนต์มีตัวเลข สาม เจ็ด ศูนย์ สี่ ที่โต๊ะบวงสรวงมีการจุดธูปเสี่ยงโชคมีตัวเลข แปด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด คอหวยตัวจริงต้องจับคู่กันสุดแท้แต่ดวงใครดวงมัน โปรดใช้วิจารณญาณ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบช่วยเป็นกำลังใจให้ข่าวดังหวยเด็ดด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และเพื่อรับฟังข่าวสารใหม่ๆด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ